โอ้ไม่ได้มาหลายงวดแล้วเด้พ่อ
บ่ได้มาหลายงวดแล้ว
มางวดนี้ไม่ใช่จะเข้าซะบ่ล่ะเฮ้ย
จัก
เนาะ
จัง
ไม่ได้เจอพ่อจ่อยนานนะฮะ
เพราะว่าของพ่อจ่อยนี่ เว้าก็เว้าเนาะความฝันนี่มันบ่ใครหลุดดอกแต่ว่าเฮาสิตีได้บ่ได้เท่านั้น
ครับผม
แต่ว่าของพ่อจ่อยนี่บ่เคยในปีนี้บ่เคยหลุดจักเที่ย เพราะว่าพ่อจ่อยนี่ว่าหันก็ถือบนล่างครับงวดก้อนก็ถือบนล่าง
โอ้
เพราะว่าสิซื้ออ้อมไว้อ้อมเลขเจ้าของไว้อย่างที่ละ
กี่งวดติดแล้วพ่อบนล่างนี่
ก็ 3-4 งวดนี่แหละ
ทั้งบนทั้งล่างเลยเหรอครับพ่อ
แม่นบางหันก็ทั้งบนทั้งล่าง
บนล่างสามงวด
เพราะว่า
โอ้คักคักคัก
หนึ่งก็บอกว่าเลขสิออกตัวเก้าหก
ครับ
1 2 3ยองเลย บอกว่า1 2 3ติดยองเอาเลย
เออ
คนก็บ่เสียดอก
ครับ
คนบ่เสียว่าเลขสิออก31
โอ้มันออกยากนะพ่อ
มันออกยาก
ครับ
งวดนี้เบิ่งดีๆฟังดีๆแล้วจังค่อยเอาไปนั่น สิมีผู้เฒ่า สองคนนอนอยู่ใต้ท้องม้า ผู้เฒ่าแม่ยิ่งสองคนนอนอยู่ใต้ท้องม้าเอานั่นไปเทิงไว้ เอาแนวนอนไปเทิงไว้แล้วก็นอนซ้อนกัน
ครับ
ผู้เฒ่าสองคนนอนซ้อนกันอยู่ใต้ท้องม้า แต่เบิ่งว่ามันสีแมนหรือบ่แมน อันนี้ก็ เฮาก็ใส่พิจารณญาณเรา เพราะว่าหนึ่ง คืนที่สองเขาก็มาให้อีก เด็กน้อยสองคนเอาข้าวเปียกมาวัน
อืม
พ่อจ้อยว่าลีกลางคักๆตัวนี้
มาวาน
พ่อจ้อยเคยปล่อยออกไปหางเดียวตัวเดียว
วานลงดินบ่พ่อ
ครับ
เด็กน้อยสองคนเอาข้าวเปียกมาวันมันเปียกมาจะใส่ไว้สั่น เอาข้าวเปียกมาวัน วานแล้วก็หอบขึ้นมาเป็นกองเฮ็ดเป็นกองเป็นกอง เป็นกองแล้วก็หอบเอาไปว่านอีกก็หอบขึ้นมาอีกเป็นเฮ็ดเป็นกองเป็นกอง พ่อจ้อยว่ามันสิออกเก่าหนึ่งคือจังหวดนั่นบ่
อืม
ลาง พ่อจ้อยว่ามั่นใจว่าเลขออกสิออกอีหลี
อะ
ออกคักๆออกคักๆเพราะว่าเมื่อ
ออกคักๆเลยบอกพ่อ อืม
วันไอ้เมื่อบุญก็สากพอดี
ครับ
ค่ะ
พ่อจ้อยฝันว่า อัน เด็กน้อยเอาเขาวัน
มือบุญข้าวสากคือว่าผีข้าวสากว่าหั่นนี่
จัก
ผีเล็กหน่อย
เพราะว่าพ่อจ้อยนี่ก็บ่นั่นคือกัน
พ่อจ้อยตีเป็นตัวใดหั่นนี่
พ่อจ้อยตีเป็น91ครับพ่อจ้อยสิซื้อ91ตัวเดียวล่างครับ
อืม
แต่ว่ามันก็มีตัวนั่นเด็กน้อยสองคนพ่อจ้อยก็เลยเอา92ตัวนึง
อืม 91 92
ครับ ล่างมันบอกพ่อ
ล่างครับ เบิ่งดีๆว่าพ่อจ้อยว่าแม่ยิ่งสองคนนอนอยู่ใต้ท้องม้านี่ มันหมายความวางเลย
หมามันเป็นอีหยังหมาเขาตีเป็นตัวใดบ่
ก็บ่เคยฝันจักเทียบ่เคยฝันเห็นหมาเทีย
เคยฝันเห็นหมาบ่ FC หรือหมาสิเป็นสี่
อืม
มีสี่ขา
แล้วพ่อตีม้าเป็นตัวไหนเป็นอะไรครับ
ก็ มาก็เป็นสี่แม่ยิ่งก็เป็นสี่คนสองคนสามก็พ่อจ้อยนี่แหละ
อืม
ยืนเบิ่งพ่อจ้อยไปยืนเบิ่งเอาพากันอึดเวียกอึดงานเที่ยคือพากันไปนอนใต้ท้องม้าว่าซั่นผู้เฒ่าดิ ผู้เฒ่าทั้งสอง
อ่ะ
นอนที่ใต้ท้องม้า จักตีว่าจังได
ผู้ใดเคยฝันเห็นหมาตีซอยพ่อจ่อยด่วนนะคะ
สองมันก็สองอยู่แล้วสามนี่พ่อจ้อยว่าสามยืนอีกงวด
สิมีสามอีกอยู่ดิหนูว่า
สามยังแล้วพ่อ
เอาเด็กน้อยสองคนเด็กน้อยสองคนสามก็พ่อจ้อย
อืม
ไม่ยิ่งสองคนสามก็พ่อจ้อยครับ พ่อจ้อยว่าเด็กสามยืนอีกครับงวดนี้
ไงงวดนี้ต้องมีสามใช่ไหมพ่อ
แมนตรงนี้แน่นอนครับ
โอ้
เรียกพ่อจ้อยเด้อ
อืม
ยองเลยครับพ่อจ้อยสิบอกครับ
อืมอืม
ค่ะ
309ฟาดมันเลย
แล้วในนี้ไม่มี
คือบ่มีละพ่อ
มีบ่มีก็ช่าง
เอา
มี 037นี่แหม
เพราะว่า
<laughs> ลงไหมพ่อลงนะ
เลขนี่เพราะว่า
ลงตัว
พ่อจ้อยนี่ให้เป็นเลขเดือนครับ
<laughs> ยองเลยว่าสั่นในนี่บ่มีเอา 309
เลขเดือนยองเลยครับ คือบางหนึ่งอ่ะละ
โอ้ยให้ยองอยู่แต่ไม่มีในนี้
เออ
309นะพ่อเนาะ
แมนครับ
เขียนใส่ใส่ละบัดนี้
309 ย่องเอาเลย
แสดงว่าอันนี้ทีเด็ดใช่ไหมนี่
แมนครับ ฟาดมาหลด
อักเอาติพ่อ
โอ
ได้บอกใคร้ยังครับ
โอ้แต่เขียนก็บ่เขียนให้นี่
ย่างครับเพราะท่านบอกคนจักคนครับ
วงกลมไหมพ่อวงกลมด้วยเนาะ
บ่ให้ จะคนครับที
ครับผม
บ่งอยู่
โอ
แป๊บนึง
้ คักแล้ว
มันสิคือบางหนึ่งหัน
ใส่ละปากกาครับ
ครับ
มันสิคือบางหนึ่ง1 2 3
มาจังได309 บ่หันบ่ได้เขียนดิ
มันมาจากไหนพ่อ มันมาจากไหนครับ 309นี่
มาจากผู้เฒ่านี่แหละ
เออ บัตร037มาแต่ไสพ่อ
ก็มาจากผู้เฒ่านี่แหละ
โอ้
โอ้
เพิ่นให้เฮานี่ 037
แสดงว่า 309นี่หลุดปากใช่ไหมนี่
รูดบอกเลย
กะอักเอาเลยมันพ่อนี่
อืม
ตัวนี้ผมมีใครหูเลย
อืม
ฟาดมาเลยฟาดเลย โอเคเลยตัวนี้
โอ้เกือบไม่ได้
เกือบไม่ได้
เดี๋ยวพอได้เพราะว่าในกระดาษพ่อจ่อยมันบ่มี
ครับ
เพราะว่าขันเฮาลงไปขันลงไปกับอันเบิดสุตัว
อืม
ก็ว่าเฮาปล่อยเลขหน่อยตัวมันบ่หน่อยดอกจนเต็มหน้ากระดานแล้ว
32นี่เน้นบ่พ่อ
ปล่อยหลายบันไดก็อันบ่พอ
ปล่อยหลายมันได้กัน
โอ้ย
32เดี๋ยวพ่อมาแต่ไส
เลขพ่อนี่ปล่อยเป็นอันเนี่ย
ปล่อยเป็นอัน เลขพ่อจ่อย
แต่ว่าก็บ่เข้าตัวนั่นจักเที่ยแต่ว่าแห่งอันอย่างเดียว
ครับ
อืม
ฟังเบิ่งดีๆแล้วมันก็ไปลงทุนเด้อผู้ใดก็ได้อย่าเอาแต่ใจเจ้าของ
ครับ
ขั้นผู้ใด ซื้อแล้วนี่ไปกินสั่งกินก๋วยเตี๋ยวเรามาหาพ่อจ้อยครับมาหาพ่อจ้อยโดยตรงครับ
โอ้
สิเป็นเลขล็อกครับ
ครับ
ซื้อแล้วสั่งกินก๋วยเตี๋ยวเลยครับตัวนี้
สั่งก๋วยเตี๋ยวทาเลยว่าพ่อ
แมนบ่แม่นว่าพ่อจ้อยขี้คุยครับ ถามเส้นเลขรอเขตนี้ครับ
เออ
กินก๋วยเตี๋ยวค่ะ
เลข 42ตัวครับ
อืม
บนล่างครับ ถือบนล่าง เลข42ตัว พ่อจ้อยบอกรถว่าอย่าว่าพ่อจ้อยขี้คุยครับเพราะว่าหนึ่งพ่อจ้อยว่านี่
42ตัว ถูกบนล่าง
คนก็บ่เข้าใจ จังสี่ละซื้อเลขพ่อจ้อยละสั่งก๋วยเตี๋ยวกินรถจังสี่ละกระด้าพ่อจ้อยครับบ่แมนครับ มันสิมีอีกซุ่มหนึ่งครับ
มันสูตร42หาง
แมนครับ
แต่พ่อจ่อยยังไม่ทันได้ปล่อย
กะบ่ปล่อย
จะปล่อยวันไหนพ่อ
บ่ปล่อยครับตัวนี้บ่ปล่อยมันหลายเกิน
มา
ให้มาเอาโดยตรงมาบอกกันโดยตรงครับ
โอ
เขาเอิ้นล็อกโสตายครับ
้ ก็คือ ใครอยากได้ต้องมาเอา
คันผู้ใดว่าโสตายบ่ต้องมาหาพ่อจ้อยครับ
เออพ่อ
เอิ้นล็อกโสตายครับ
ถ้าใครอยากได้ต้องมาหาที่บ้าน
แมนครับ
โอ้
ล็อกโสตายครับอันนี้
ตลอดชีพไหมพ่อหรือว่ายังไงตัวนี้
บ่ครับสิเฮ็ดงวดส้นงวดครับ
อ๋อทุก งวดชนงวด ถ้าบอกในกล้องไปมันหลายตัว
มันหลายตัวผู้ใดก็บอกได้เราข้าวหัวล้านมึงยังมาคุยขี่คุยปัจจุบัน
<laughs>
เพราะว่าหนึ่ง
บนหรือล่างพ่อ
บนล่างเลยครับ
กลับด้วยไหม
ถึกบนล่างถึง
กลับด้วยไหม
บ่กลับครับ
เอาอย่างนี้พ่อคลิปหน้าลูกขอไปชมได้ไหมให้ FC เผื่อเขาอยากได้
เลข42หาง ได้ครับ ได้เดี๋ยว พ่อจ้อยเสียให้ครับออกคลิปนี่เดี๋ยวพ่อจ้อยเสียให้ครับ
ครับผม
ไม่ คลิปหน้าจะมาถ่ายเนี่ยทำให้ FC ทางบ้านได้เห็นด้วยพ่อเยอะช่างมัน แม่นว่าพ่อ
ก็
บนล่างใช่ไหม
มันสิมีคนว่าให้พ่อจ้อยหลายครับ
โอ้ยไม่เป็นไรหรอกพ่อมันมีสิทธิ์ได้เนาะไม่
ด่าพ่อจ้อยหลาย
เพื่อเพื่อนเอาไปตัดออกด้วยครับผม
หลาย 42หาง แมน
เนียน
ให้เพื่อนเอาไปเลือกครับผมเลือกออก
เลขของพ่อจ้อยนี่สิมีเป็นหลักครับพ่อจ้อยสิเล่นเป็นหลัก หลักที่พ่อจ้อยยืนไว้เลข5ตัวเท่านั้น เลข42 44ตัว
มันถูกหลายงวดไหมพ่อ
ก็ถือมาแล้วนี่งวดที่8ครับ
งวดที่8
เลข2งวด
ผมก็น่าสนใจอยู่เนาะการเนาะ
ครับ
ถือว่าไม่หลายนะพ่อเพราะว่ามันไม่ต้องกลับนะพ่อเนาะ
มาหันกันตรงๆ
บนล่าง
หรือว่าใครอยากได้ก็ลองทักหาพ่อจ่อยดูนะครับ
แมนครับ
42หางหรือ 45
ก็คนมาเอาเลขซุ่มนี่แหละครับเดี๋ยวยืดเดี๋ยวนี้
บ้า
คนที่มาดูๆนี่ก็มาเอาเลขซุ่มนี่
เขาถูกด้วยเหรอครับพ่อ
มาเอาเลขล็อกตัวนี้ครับ แล้วเขาก็สิค่อยจะย่อยซื้อขึ้นไปเรื่อยๆซื้อขึ้นไปเรื่อยๆซื้อขึ้นไปเรื่อยๆ
ครับผม
ก็ได้หลายขึ้นหลายขึ้นหลายขึ้น
มันเลขล็อกเหรอครับ
เลขล็อก
แต่วันนี้เราเอาความฝันไปก่อนเนาะ
แมนครับอันนี้เป็นเลขความฝันของพ่อจ้อยครับพ่อจ้อยก็คิดว่าเลขสิถือครับ
เดี๋ยว
เพราะพ่อจ้อยเรียบเรียงใส่กับเลขล็อกแล้วมันมาตรงกัน
มันตรงตัวไหนพ่อตรงตัวไหนบ้างครับในฝันเรา
ตรงอยู่ในนี่หลายตัวอยู่ครับหลายตัวอยู่
นะครับ
คือ37จังสี่ก็ตรงครับ
ตรง
32ก็ตรงครับ
ครับ ก็ถ้าใครอยากได้ก็ลองทักหาพ่อจ่อยดูเนาะ
แม่นครับ
ครับผม
เพราะว่าหนึ่ง คันเฮาปล่อยออกไปจังสิก็ ถือว่ามันหลายตัวจังสิว่าผู้ใดก็ปล่อยได้ ผู้ลางคนนี่เลข40ตัว50ตัวบ่ถือก็มี
ใช่อยู่พ่อ แต่นี่8 งวดแล้วใช่ไหมครับ
8 งวดแล้วครับ
8 งวดนี่คือบนล่างใช่ไหม
บนล่างทั้งสองทั้งเบิดทั้งสูงวด
ไม่ต้องกลับ
บ่ต้องกลับ
ถือได้ไหม <laughs> อันนี้นะครับเอาความฝันไปก่อนนะพ่อเนาะเดี๋ยวคลิปหน้าก็จะมาดูไอ้ล็อกของคุณพ่อ42หาง นะครับ8 งวดแล้วใช่ไหมพ่อ
แมนครับ
ครับอันนี้ก็เป็นความฝันความฝันนี่กี่งวดพ่อ
อีก2 งวดพ่อจ้อยก็หยุดแล้วครับ10 งวดครับ คันบ่ถืองวดใดหยุดงวดนั้นครับ
แต่ว่าความฝันนี่กี่งวดพ่อ
ความฝันนี่ ก็ผ่านๆมาก็คือบ่ทันได้หลุดครับ
ครับ
แต่ว่าตีนี่ มันก็ตีหลายตัวเนาะพวกเราคนก็ตีหลายตัวว่าซื้อตัวนี้น้ำในเด้อตัวนั้นน้ำในเด้อจังซี่
หันทางนี้นะพ่อนิดนึงให้ลูกแคปกัน เอาตีแคปไว้นะครับเป็นความฝันพ่อเนาะ ครับใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาตามชุด42หางพ่อจ่อย
ครับผม
นะครับผม ว่าจะเป็นตัวไหนเนาะหรือว่าใครอยากจะได้ก่อนก็ลองทักหาพ่อจ่อยดูนะครับ
ครับผม
เผื่อชอบนะครับเป็นแนวทางนะพ่อเนาะ มันไม่มีใครรู้นะครับมันจะออกตัวไหนนะพ่อ
แมนครับ
ครับถ้ารู้นี่โอ้ย ตูดสนุดใส่เลยนะพ่อเนาะ
แมนครับ คือพ่อจ้อยนี่บ่หลุดครับ ขั้นเลขซุ่มบ่นี่บ่หนีเลข พ่อจ้อยบ่หลุดครับบ่หลุดแน่นอน
ครับผม
บ่หนีจากเลขพ่อจ้อย5 ตัวครับ